5 4 3 2ขึ้นบ้านใหม่แล้วสักที
โอ้ ใช่ฮะ2 ปีที่รอคอย
เอ
<laughs> นานมากแล้วที่ขึ้นเนี่ยไม่ใช่ว่าบ้านเสร็จด้วยนะเพราะว่าถ้าไม่ขึ้นเดือนนี้เนี่ยต้องรอเลิกจีนอีกทีเดือนมิถุนา
อ อ๋อ
ก็เลยต้องรีบรีบขึ้นก่อน
เรื่องนี้ดียังไงคะน้องมีน
ครับ
เรื่องนี้ดียังไง
คือไม่รู้อะช่วงนี้แบบคือหมอหาเลิกมาสองสามเลิกก็มีงานเข้ามาแทรกตลอดเลยก็เลยคิดว่าถึงเวลาของเราแล้วแหละที่น่าจะแบบโชคดีอะไรเงี้ยก็เลยวันนั้นก็เลยแบบพยายามปรับเวลาให้แบบสามารถเข้าไปอยู่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ก็เข้าไปอยู่ทดลองอยู่แล้วครับก็ไปไปมามาอยู่
ตอนนี้ยังมีอะไรที่ต้องไปเพิ่มเติมแต่ยังเข้าไปอยู่ไม่ได้
อ๋อตอนนี้ น้ำจากอ่างน้ำอยู่ๆพอปล่อยแล้วมันไปโผล่อยู่ในห้องน้ำเฉยเลยครับอยู่ๆมีน้ำพุฮวงจุ้ยอยู่ในบ้านนะ กำลังแก้
ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจกำลังแก้ไขอยู่ท่อมันดัน
เออ
<laughs> อะไรนะพี่
อยู่ได้กี่วัน
อยู่ไปไปมาๆอยู่ครับเพิ่งเข้าไปนอนได้สัก2 ครั้งเองเดี๋ยวกำลังแบบค่อยๆทยอยเข้าไปก็ทำสวนอยู่ฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ลงมือทำสวนเองแล้วเพราะว่าไม่มีเงินจ้างเขาแล้วฮะ
คุณพ่อคุณแม่มาอยู่ด้วยหรือยัง
กำลังก็ทุกวันที่มานอนก็จะคอยเข้ามานอนด้วยกันช่วงนี้ก็กำลังปรับตัวอยู่ครับว่าไปไปมามาคอยขนของด้วยอะไรเงี้ย
คาดว่าจะแบบว่าเรียบร้อย 100%
เต็มรูปแบบ
น่าจะพฤษภาครับตอนนี้ทำสวนอยู่เข้ามาอยู่เต็มที่น่าจะพฤษภาแต่ตอนนี้เสร็จละ
แสดงว่าเราเองก็เชื่อเรื่องของการมูเตลูพอสมควรเหมือนกัน
ใช่ครับผมคนยุคใหม่ก็ต้องทุกสายฮะมูเตลูจีนไทยพราหมณ์พุทธเอาหมดเลยฮะ
ซึ่งอาจารย์คนนี้ใครเป็นคนแนะนำให้เราเป็นพิเศษหรือว่า
<laughs> จริงๆมีหลายศาสตร์ด้วยแต่ว่าก็เริ่มจากศาสตร์จีนก่อน แล้วก็เดี๋ยวก็มันจะมาพุทธแล้วก็เดี๋ยวจะพราหมณ์ครับผม
ถ้าแบบไม่ทำตามที่หมอดูบอกมันจะเกิดอะไรไหมหมอดูบอกอะไรปะ
ไม่รู้นะแต่ว่าสำหรับตัวมีนว่ามันก็คือความสบายใจของที่บ้านเราด้วยคือไม่ใช่ถามว่าเชื่อหรือไม่เชื่อแบบงมงายหรือไม่งมงายอะไรเงี้ยแต่เรามองว่าถ้ามีคนมาทักอ่ะแล้วมันทำให้เราไม่สบายใจมันก็แปลว่าไม่สบายใจไง
เขาทักว่าไงเขาทักว่าไงเขาทักว่าไง
คือก็มีคนมาทักว่าก็ควรจะต้องมีเจ้าเข้ามาอยู่นะมีนู่นนั่นนี่นะนี่ผมไปออกศึก12ราศีราศีใดในช่วงนี้มีเกณฑ์บ้านไฟไหม้เข้าราศีผมก็เอาทำไงอะเนี่ย
เออ
อะไรเงี้ยก็ทำเพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายด้วยนะ
แสดงว่าเราค่อนข้างจะเชื่อเลยใช่ไหมคะศาสตร์แบบเนี้ย
เพื่อความสบายใจ
ก็เราว่าอย่างฮวงจุ้ยของจีนมันก็มีส่วนของดินน้ำลมอะไรอย่างนี้ด้วยครับมีวิทยาศาสตร์เข้ามาด้วยอะไรเงี้ยเราว่ามันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจด้วยครับผมแล้วก็เชื่อเรื่องอื่นๆด้วยเชื่ออยู่ประมาณหนึ่งเลยฮะ
แล้วที่โดนทักเรื่องบ้านไฟไหม้เมื่อกี้ใจตกตะตุ่มเลยไหมใจแป้วเลยไหมคะ
ใจแป้วเลย
ใจแป้วเลยเพราะว่าวันนั้นน่ะกำลังจะไปนอนอีก2 วันกำลังจะไปนอนแล้วเขาทักว่าบ้านจะไฟไหม้หมอลักษณ์เนี่ยหมอลักษณ์ฟันธงว่าบ้านจะไฟไหม้ผมก็เอาไงดีวะ
เออ
ก็เลยแบบเคลียร์เรื่องไฟฟ้าอะไรในบ้านตรวจดูอีกรอบหนึ่ง
ก็คือตัว
ตรวจดูอีกรอบหนึ่งอะ
แต่ทุกอย่างก็ตอนนี้ไม่มีอะไร
ยังไม่ไฟไหม้ครับผมแต่ประกันอัคคีภัยก็เข้าแล้วเรียบร้อยนะ
จะเบ็ดเสร็จหมดไปเยอะไหมกันหลัง
บ้านเปล่าๆประมาณ16 17ตกแต่งตอนแรกวางไว้5
อ่า
งอกมาอีก3ประมาณนั้นนะครับ10 16บวก8
อ่า
เข้ากลมๆนะฮะ
ซึ่งมันเป็นยอดที่เราตั้งไว้อยู่แล้วว่าประมาณ
ไม่ใช่ฮะเกินมาเยอะเลยฮะตอนแรกวางไว้ประมาณสัก15เองฮะก็เป็นหนี้ไปอีกหลายปีอยู่ครับผม
เออรับงานได้
ใช่ใช่ก็เป็นหนี้อีกยาวเลยนะฉะนั้นใครก็มาช่วยกันนะฮะผมถือว่าเป็นบ้านของพวกเรานะครับผม <laughs> ก็ใครมาช่วยกันแล้วก็เข้ามานอนบ้านผมได้เลยฮะ <laughs> มองเป็นบ้านของตัวเองได้เลยฮะ
หลังจากนี้พอเสร็จพิธีจีนแล้วที่
ครับ
รอบหลังจากนี้จะมีอีกไหม
เดี๋ยวมีครับเดี๋ยวมีพิธีไทยขึ้นบ้านใหม่เดี๋ยวอาจจะแบบเรียนเชิญพี่ๆไปกันนะฮะใช่ฮะ
ภูมิใจไหมกับบ้านหลังแรกด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
ดีใจครับดีใจครับแล้วก็รู้สึกว่า ก็มีความสุขนะคิดว่าก็จะอาจจะเป็นหลังที่ทำให้เราครอบครัวเรามีความสุขเราว่าทุกคนแหละก็อยากประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างในชีวิตแล้วเราว่าการมีสินทรัพย์การมีอสังหามันก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของคนยุคเราทุกๆคนอะเนาะ
คือมีตั้งใจอยากให้คุณพ่อคุณแม่มาอยู่ด้วยกับเราใด
ใช่คือเราอะอยู่มหาลัยก็มาอยู่เองคนเดียวแล้วอยู่เองคนเดียวประมาณ6-7ปีแล้วแล้วก็รู้สึกอยากกลับไปใช้ชีวิตกับแบบครอบครัวอยากตื่นเช้ามามีเจอผู้คนมีคนทำกับข้าวให้กินนั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากลับบ้านมาเจอคนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะเห็นพี่ก้อยแบบว่าเลิกกับนิกกี้ค่ะแบบอย่าง
ครับ
ขอเปลี่ยนเรื่องนิดนึงแล้วกัน
ดีมเคยเล่าอะไรให้ฟังไหม
อะไรนะ
เปลี่ยนเรื่อง
พี่ก้อยเลิกกับนิกกี้อะดีมเล่าอะไรให้ฟังไหมคะ
<laughs> ก็พูดไงดีเอาเป็นว่ารู้เรื่องแล้วกันแต่ว่าก็เดี๋ยวให้เขาเป็นคนพูดก่อนดีกว่าเอางี้ดีกว่าเพราะว่าให้สารมาทางเขาทางเดียวแล้วกัน
ๆ
เราก็ไม่กล้าพูดอะไรนะ
support เขายังไงบ้างพี่ก้อย
ก็เจอกันครับคือเราก็รู้จักกันกับทั้งสองคนเนาะรู้จักกับทุกฝ่ายแหละเราก็แหมเรื่องนี้เงียบเลยนะ <laughs> เราก็รู้จักกับทุกฝ่ายเราก็มันก็เป็นเรื่องความสัมพันธ์ของคนสองคนแล้วกันเราในฐานะคนใกล้ตัวคนนอกเราก็ไม่อยากพูดอะไรให้แบบให้คนอื่นเข้าใจผิดอะไรเงี้ยในฐานะแบบเราพูดออกไปเดี๋ยวคนมีคนเห็นมีคนแชร์กันเราก็ไม่อยากให้เขาเข้าใจผิดฉะนั้นให้เขาไปฟังจากปากเขากันเองแล้วกันเดี๋ยวเขาก็คงพูดเร็วๆนี้แหละ
แต่สภาพจิตใจเขาก็ดีขึ้นไหมคะ
อื
ที่เจอแล้ว
ตอนอยู่กับเราอ่ะเขาก็โอเคนะหมายถึงว่าแต่เราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วพอเขากลับไปอยู่กันกับตัวคนเดียวอะไรจะเป็นยังไงแต่ตอนอยู่กับเราทุกคนก็พยายามแบบฮีลใจกันให้ละกันอะไรเงี้ยครับผม
แล้วอย่างคู่ของมีนกับดีมเองอะตอนนี้ก็ยัง happy ราบรื่นเนาะไม่
ครับไม่มีการแต่งเพลงชื่อกัน
มีปัญหาเนาะ
<laughs> ยังไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอะไรครับดีครับดีครับ
เออรักเป็นคนมั่นคงสม่ำเสมออย่างนี้เนาะ
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น <laughs> ก็ทำให้ดีที่สุดในทุกๆวันแล้วกันเอาอย่างนี้ดีกว่า
วันนี้เขามาเชียร์ไหม
ไม่มาครับ <laughs>
โอเคนะคะ
โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณครับ